ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์ที่สี่ของเดือนตุลาคม ซึ่งตรงกับสองค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงดวงรายวันกันก่อนว่า เป็นอย่างไรในแต่ละวันนั้นการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณนั้นท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรืออาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าจะเป็นอย่างไรในแต่ละวัน ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้น ท่านจะทำอะไรก็จะเกิดมรรคเกิดผลเป็นที่ดีกับตัวของท่านแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีก็เป็นเปรียบเสมือนกับตัวเรานั้นไปทำอะไรก็จะไม่เป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวเราจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าท่านจะตื่นนอนตอนเช้าก่อนที่ท่านจะออกไปนั้นทำอะไรบ้างให้ท่านมาดูคำโบราณท่านได้ชี้แจงเข้าไว้ในแต่ละวันนั้น ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีจะเป็นทิศที่นำโชคนำลาภมาหาท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวท่านจะได้รับงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเล็กงานใหญ่แต่ท่านก็ทำได้ทั้งนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีของท่านในวันนี้ในเรื่องของการเงินการเงินวันนี้จะมีจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งบางทีก็มีรายจ่ายบางทีก็มีรายรับก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนในวันนี้ท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้เขาก็ช่วยดีเอาอกเอาใจเราและทำงานอะไรก็มีความปรึกษาหารือกันได้ ต่อมาเรามาดูใน ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างในวันนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาว จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีเอกลักษณ์ในตัวของท่านในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีจะเป็นทิศที่นำโชคนำลาภมาให้ท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าทำงานอะไร ให้ท่านระวังถ้าหากว่าท่านท่านทำงานส่วนรวม จะมีการขัดแย้งกันได้ในเรื่องของการงานให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องการเงินการทองการเงินการทองวันนี้จะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษให้ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย บางทีบางครั้งของที่เราไม่จำเป็นเราก็อาจจะไปเผลอตัวไปอยากได้เราก็ต้องจ่ายเงินวันนี้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเอาไว้ดีในเรื่องการเงินการทองในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะในเรื่องของ การงานที่เรียกว่าไม่ลงตัวอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาทในค่ำของคืนวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และถ้าหากว่าท่าน จะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนท่านจะลงทุนอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยท่านจะมีผลกำไรและมีผลเรียกว่ามีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องการเงินการทองในวันนี้ท่านระวังอาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมให้ท่านระวังเขาไว้บางทีเขาอาจจะมาหลอกลวงเราหรือว่าจะมาพูดทางอ้อมให้เราต้องเสียเงินเสียทองได้ให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าท่านไปเจอ คนรักใหม่หรือว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ไปเจอเนื้อคู่อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ของท่านให้ท่านระวังอาจจะมีการหลอกลวงตัวเราอาจจะเสียใจในภายหลังก็ได้เพราะฉะนั้นให้ดูกันไปนานๆก่อนในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยอาจจะมีงานให้ท่านทำทั้งวันท่านจะต้องรีบทำเพราะงานบางสิ่งบางอย่างเป็นงานเร่งด่วนก็มีเพราะฉะนั้นท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทอง การเงินการทองในวันนี้จะมีรายรับเข้ามาบ้างแต่ก็มีรายจ่ายอยู่ในช่วงของตอนเย็นๆให้ท่านระวังในเรื่องของการจ่ายในช่วงของตอนเย็นวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีวันนี้เอาอกเอาใจดีจะทำอะไรก็ให้ความ ที่เรียกว่า ช่วยเหลือและก็มีความ เรียกให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันจึงทำให้งานของท่านนั้นบรรลุ ไปได้ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีครีมจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานหนักและก็งานเบาบางทีบางท่านนั้นอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในวันนี้แต่งานของท่านก็ดำเนินไปได้ด้วยดีไม่มีบกพร่องอะไรในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านจะมีรายรับอยู่ในช่วงของตอนเช้าๆจะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้ท่านในช่วงของตอนเช้า ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ท่านระวังอาจจะมีการจับผิดมีการพูดจาละหองละแหงเกิดขึ้นในท่านใจเย็นๆเข้าไว้ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ให้ท่านหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้การงานการงานวันนี้ท่านจะต้องระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีการเข้าใจผิดหรืออาจจะมีการที่เรียกว่าชิงดีชิงเด่นเกิดขึ้นให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการเงินวันนี้ก็รู้สึกว่าจะดีจะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าเป็นเงินหมุนเวียนก็แล้วกันในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าเรามี คู่ครองที่อายุน้อยกว่าวันนี้เขาอาจจะบ่นจู้จี้หรืออาจจะไม่พอใจเราจะทำให้เรานั้นต้องขุ่นเคืองเพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้จะเป็นการดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนของท่านให้ท่านทำอะไรก็รีบลงมือทำได้เลยในเรื่องของการลงทุนจะมีผลสำเร็จที่ดีในช่วงของวันนี้ในเรื่องการเงินการทองวันนี้จะมีรายรับและก็จะมีรายจ่ายปะปนกันบางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายก็ถือว่าวันนี้การเงินของท่านดี ในเรื่องคนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจทำอะไรก็ให้ความปรึกษาหารือดีในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีฟันบุรีจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้การงานอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับที่สูงที่ต่ำหรือว่าอาจจะทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ให้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวของท่านได้ท่านระวังเขาไว้ ในช่วงของวันนี้การเงินการทองในช่วงนี้จะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งบางทีบางครั้งนั้น อาจจะต้องจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของวันนี้ คนรักคนใคร่ให้ระวังในช่วงตอนเย็นอาจจะมีการทะเลาะกันได้ ในเรื่องของ การงานที่เรียกว่าไม่ลงตัวกันในช่วงของวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันของเราในวันนี้จนครบ เจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี